วันนี้จูนซื้อยำตีนไก่ทุกคน แล้วก็นี่คือหมึกสายกับหนวดหมึกนะคะทุกคน สองกล่องนี้แพงมากทุกคน 105 หยวนค่ะ ประมาณ 475 บาทค่ะ ไม่ใช่ประมาณค่ะ จูนคูณเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจูนขอจัดใส่ถาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> สรุปแล้วกินในห้องค่ะทุกคนค่ะ เพราะสามีบอกว่าไม่กลับมาคืนนี้ พวกเขาจะพากันพักอีกหนึ่งคืน จูนก็เลยกินนี่ค่ะ ตีนไก่ใหญ่เบ้อเร่อ หนวดปลาหมึก หมึกสาย ส่วนนี้ก็ขนมจีนเหลือหนึ่งจับ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้ 4 ทุ่มเนาะ The time now 10 p.m. I'm going to have boneless chicken feet. This is squid. Come join me, come, come. มาทุกคนมา จูนตื่นมาประมาณสัก 6 โมงกว่าๆ จูนก็อยู่ในห้อง มึงเด้ มันเป็นรสหม่าล่า ใจจริงที่แพลนไว้ จูนจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ จูนอยากจะซดอะไรร้อนๆ ไม่เข้ากันหรอก แต่อยากให้มีผักแกล้ม มันก็มันดี ถังขยะอะ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กิน แต่แพงมากทุกคน <laughs> ได้แค่นี้แต่แพงมาก อยู่คนเดียวเลยไม่อยากออก มันมืดๆ อันนี้เขาก็หั่นพริกแดงลง คนเมืองนี้กินเผ็ดนะทุกคน หม่าล่ามีอยู่ทุกที่ ฮอตพอตนะคะ มีอยู่ทุกที่ แสงไฟ ตั้งไว้ผิดมุมบ่ ตอนเย็นจูนอาบน้ำอาบท่าเสร็จจูนก็นอน เพลียค่ะ เพราะตื่นเช้า ร่างกายมันเด้งตื่นมาเองเลย พริกกะเหรี่ยงช่วยได้ ชะอมหมดวันนี้แหละ ใหญ่จริงๆ ตอนแรกว่าจะเดินลงไปข้างล่าง เซเว่นอยู่ตรงข้ามโรงแรม ไปซื้อเบียร์ <laughs> แต่ขี้เกียจ จูนเพลียแดดพี่ เออพี่ <laughs> จูนเพลียแดดมาก แดดมันแรงแรง ไม่รู้จะว่าแรงยังไงแล้ว อร่อย ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเด็ดเลย แต่ของเขาก็อร่อยดีค่ะ จูนว่าผักจูนจะหมดทุกอย่างแหละ เพราะเหลืออีกตั้งหลายวัน อร่อยดีทุกคน กับแกล้มเลย สตอ สตอแน่นดีมาก อร่อยค่ะ เสียงอะไร เขามีหลายอย่างมาก มีทั้งหอย มีทั้ง คือหอยหลายชนิดนะคะ แต่จูนเลือกเอาขาไก่กับปลาหมึก ไม่ท้องเสียก็ให้รู้ไปสิทุกคน ตั้งแต่มาเมืองไทยเนี่ย ท้องเสียทุกวันจูนอะอยู่นี่ก็เหมือนกัน สามีบอกว่าเธอกินเผ็ดเกิน <coughs> วันแรกกินหมูกระทะ ก็ท้องเสีย พริกซอย มีทั้งสีแดง ทั้งสีเขียว จุนบอกสามีจุนว่า ฉันซื้อนี่มาแพงแพง ประมาณ 16 ยูโร สามีตีราคา แปลงเป็นยูโร 16 ยูโร แต่จูนแปลงเป็นเงินไทย ข้าวกล่องวันนี้ยังถูกกว่าอีก ข้าวกล่องวันนี้แค่ 17.90 หยวนเอง สองอันนี้แพงมาก หรือว่าเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้ เลยขายให้เราแพง น่าจะมีส่วนนะทุกคนเนาะ คลิปก่อนหน้าจุนกิน ผักติดฟันจุน <laughs> นิ่มออกมา เคี้ยวกับสากอยู่ ตัวนี้ก็จะใส่น้ำส้มสายชู มีมะนาวฝานด้วย มะนาวเหลืองอะค่ะ แต่ตัวนี้ไม่มีมะนาว ตัวนี้ออกเปรี้ยว ซื้อมาเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงจุนค่อยไปกินเวียดนามค่ะ ว้าว อร่อยตอนนี้แสบท้อง แสบท้อง แสบท้อง แสบท้องตอนนอน แต่ไม่เป็นไร มียา เตรียมเรียบร้อย <laughs> จูนสั่งคนที่บ้านไว้แล้วทุกคน จูนอยากกินพวกปลาเล็กปลาน้อย หมกปลาเล็กปลาน้อยอะค่ะ มันหน้าฝนนะคะ เขาได้ปลาอยู่ จูนสั่งคนในหมู่บ้านนั่นแหละ เอาไปขายให้หน่อย มันเป็นแบบปลารวมทุกคน มีทั้งกุ้งเล็ก มีทั้งปูเล็ก แล้วเอามาหมกรวมกัน จูนกลับกาฬสินธุ์วันที่ 5 จูนนั่นแหละ อาจจะถึงดึก ลงเครื่องที่กาฬสินธุ์บ่าย 3 ค่ะ เดี๋ยวหมกให้กินตอนเช้าของวันถัดไป ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจูนจะนั่งกินต่อ เพราะว่าเวลาจูนมันไปแล้ว เดี๋ยวนึกก่อนว่าจะลงไปซื้อเบียร์มากินแกล้มหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคน ฝากติดฟัน คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะทุกคนนะ จูนขอทักทายเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ